ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ กับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันนะครับ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 17 เดือน 2 2565 ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆ ก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ หวยจะออกอะไรสูตรไหนจะหลุด อันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกัน ย้ำเตือนกันทุกคลิปทุกครั้งนะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือข้อมูลของงวดที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลเก่านะครับผมก็ปรากฏว่า 3 เข้าบนล่างนะครับ ส่วนตัวที่ชนนะครับ เน้น 4 ไม่เข้านะครับ เน้น 4 ไม่เข้า สรุปแล้วเฟ้นหาตัวที่ชน มีงวดนี้นะครับ ชนแล้วไม่มาครับ แต่ 3 ตัวนี้ผมบอกย้ำเตือนเสมอนะครับว่ามาแน่นอน 1 ตัวนะครับผม มาแน่นอน 1 ตัวก็ปรากฏว่า 3 เข้าบนเข้าล่างนะครับผม ทีนี้เราก็จะไปตามต่อกันนะครับกับสูตรนี้นะครับผมว่าบวกลบคูณหารแล้วจะได้อะไรนะครับผม อันนี้เลยครับผม ก็เหมือนทุกคลิปนะครับ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ สเต็ปแรกนะครับ เราให้ดูหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมา 3 ตัวบนออก 308 นะครับ เราให้ดูหลักหน่วยบนเป็นเกณฑ์นะครับ หลักหน่วยบนคือ 8 นะครับ เราก็นับไปอีก 1 สเต็ปนะครับ หรือว่า 1 แต้ม 901 ครับ 901 นะครับ ทีนี้เราก็วาง 2 3 4 ไว้นะครับผม วาง 2 3 4 ไว้ ระหว่าง 2 3 4 นี้ตัวไหนจะมาบนล่างประจำงวดวันที่ 17 เดือน 2 2565 นะครับผม เราก็จะมาเฟ้นหาตัวที่ชน ตัวที่เด่นสุดๆนะครับ เหมือนทุกคลิปนะครับ แต่งวดที่ผ่านมาชนแล้วมันไม่มานะครับผม งวดนี้อาจจะมานะครับ เพราะว่ามี 4 นะครับ 4 ก็ ตามห้องกลุ่มหวยต่างๆก็ดังกันมากมายนะครับ4สูตรใครๆก็มี4นะครับตามห้องกลุ่มหวยต่างๆเรามาดูหลักการวิธีคิดคำนวณเฟ้นหาตัวเด่นนะครับเราก็นำ8บวก4นะครับ ก็จะได้2นะครับผม0บวก3ก็จะได้3 3บวก2ก็จะได้5นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวชนตัวเด่นนะครับก็จะมี3นะครับชน3นะครับผม3แล้วก็2นะครับ ประจำงวดวันที่17เดือน2 2565นะครับผมเด่นสุดก็คือ2 3นะครับ2 3เด่นรองก็คือ4นะครับเด่นรองก็คือ4มันไม่ชนนะครับ ถ้า4ไม่มาตัวนี้อาจจะมาแทนก็ได้นะครับ แต่ตาม ห้องกลุ่มหวยต่างๆ4ดังมากครับ4ดังมากก็ สำหรับสูตรนี้แล้ว มันชน2กับ3นะครับ2กับ3ก็มั่นใจว่า3ยังอยู่นะครับระหว่าง2 3 4นี้ผมมั่นใจ3นะครับ ผมให้เด่นรองคือ2นะครับแล้วก็4นะครับผม เพื่อนๆชอบตัวไหนก็จัดเลยนะครับผมมั่นใจงวดนี้ไม่หลุดนะครับตัวชนไม่หลุดนะครับระหว่าง2กับ3ผมมั่นใจไม่หลุดแน่นอนนะครับผม4ก็ทิ้งไม่ได้นะครับตามห้องกลุ่มหวยต่างๆดังมากๆเลยนะครับผม อันนี้ไม่ได้คัดลอกใครมานะครับมันมี4ติดในสูตรนี้ก็คือ เพื่อนๆเห็นกันนะครับว่าไม่ได้ลอกคัดสูตรใครมานะครับผมมันมาตามนี้จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าตามห้องกลุ่มหวยต่างๆจะดัง4สูตรนี้ก็ มี4ติดเหมือนกันนะครับผม สำหรับอันนี้ก็คือเลขดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับดับแต้มรวม3ตัวบนตุ๊กแกมันร้อง ดับแท้ดับแท้แบบนี้1ครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ลงให้นะครับมันก็ดับแต้มรวม3ตัวบนได้จริงนะครับผม ก็ไม่รู้ว่างวดที่เท่าไหร่นะครับที่ลงให้ ประจำงวดวันที่17เดือน2 2565ให้ดับแต้มไว้อยู่ที่ แต้มหนึ่งนะครับสูตรนี้ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มหนึ่งนะครับผม ก็น่าจะเอาอยู่นะครับเพราะว่าแต้มหนึ่งเพิ่งจะออกไปนะครับน่าจะเดินต่อได้อีกนะครับผม อันนี้ก็เป็นเลขดับแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม2นะครับ ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม2ปรากฏว่า2ตัวล่างออก0 3 3 0ก็คือแต้ม3งวดที่ผ่านมาดับผ่านเอาอยู่นะครับ ประจำงวดวันที่17เดือน2 2565สูตรนี้ให้ไว้อยู่ที่แต้ม0นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย แคปหน้าจอไว้ได้แคปเอาไว้เลยนะครับผม อันนี้เป็นเลขดับ3ตัวบนไปกลับ6ประตูนะครับดับ3ตัวบนไปกลับ6ประตู แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับไม่ต้องทวนให้ฟังนะครับ เลขลงให้ก็เด่นชัดเจนแจ่มแจ๋วอยู่นะครับผมแคปหน้าจอได้แคปไว้เลยนะครับผม สำหรับอันนี้ เลขดับ3ตัวบนไปกลับนะครับ6ประตูเหมือนกันนะครับสูตรนี้7ปีหลุดแค่1ครั้งนะครับ7ปีนะครับหลุดแค่1ครั้งอันนี้ผมจะ แจกแม่สูตรนี้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้จะแจกแม่สูตรนี้ให้เป็นการคิดคำนวณไม่ยากนะครับไม่ยากแต่เดินดีนะครับผม ปีหนึ่งมี24งวด7ปีก็168งวดนะครับดับผ่าน167งวดหลุด1งวด หลุดงวดที่ออก307 703อะไรนี่นะครับผมจำได้ครับ เพราะว่ามันทำผมเจ็บนะครับงวดนั้น307 703นะครับ จำได้ว่างวดนั้นนะครับที่เป็นหลุดงวดแรกของสูตรนี้นะครับผม7ปีหลุด1ครั้งนะครับอันนี้ผมจะ สอนแม่สูตรให้นะครับว่าคิดคำนวณกันแบบไหนนะครับผม เรามาดูแม่สูตรกันเลยนะครับ นี่เลยครับผมแม่สูตรนะครับผม งวดที่ผ่านมา3ตัวบนออก308นะครับ308หลักการวิธีคิดคำนวณก็ไม่ยากนะครับเราเอาหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับก็จะได้1ประจำงวดวันที่1เดือน2 2565ก็จะดับ3ตัวบนหางที่1นะครับหางที่1ก็จะได้138นะครับ138หางที่2นะครับหางที่2ก็2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างออก30นะครับ เราก็เอาหลักหน่วยล่างบวกกันเองนะครับ0บวก0ก็จะได้0หางที่2ประจำงวดวันที่17เดือน2 2563เราก็จะได้003นะครับ ดับ3ตัวบนนะครับ003ทีนี้ อันนี้หลัก ร้อยหน้าครั้งที่1นะครับบวกหลักหน่วย หน้าครั้งที่1ครับเหมือนกันกับนี้เลยนะครับ เราแค่เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ ได้ผลบวกเท่าไหร่ก็จะเป็นดับ3ตัวบนของ สูตรนั้นๆนะครับผม ก็จะได้129นะครับ อันนี้หลักร้อยนะครับบวกหลักหน่วยก็จะได้1นะครับก็จะได้011นะครับผม5บวก9ก็จะได้4ก็จะได้459นะครับดับ3ตัวบน อันนี้4บวก5ก็จะได้9แล้วก็จะได้459นะครับผม459นะครับก็จะได้ประมาณ5หาง6หางนะครับผม คืออันนี้เลยนะครับ ผมเอามารวมไว้ตรงนี้ให้นะครับ เป็นสูตรเดียวกันนะครับผม เห็นไหมครับ 459 011 มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สูตรเดียวกันนะครับ เอาออกมาจากนี้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ 011 มีนะครับผม ก็สูตรนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมง่ายๆ ผมก็ใช้สูตรนี้มานานนะครับ ใช้สูตรนี้มานาน สูตรนี้เดินมาแล้ว7 ปี 7 ปีหลุดแค่1ครั้งนะครับผม จำกันง่ายๆนะครับ ร้อยบวกหน่วยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ หลักหน่วยล่างบวกตัวเองนะครับ เราก็จะได้003นะครับ เป็นหางที่2ทวนกันนะครับ ร้อยบวกหน่วยนะครับ ผลลัพธ์นะครับ ร้อยบวกหน่วยผลลัพธ์นะครับผม ร้อยบวกหน่วยก็ผลลัพธ์ ร้อยบวกหน่วยก็ผลลัพธ์เราก็จะได้459อย่างนี้นะครับผม459อันนี้เลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าท้าย ครั้งที่1นะครับ เลขท้ายครั้งที่1เลขท้ายครั้งที่2นะครับผม อันนี้เลขหน้าครั้งที่2นะครับผมประมาณนี้ครับผมจำกันให้ดีนะครับ ง่ายๆนะครับสูตรนี้ไม่ยากแต่เดินดี เอามากๆนะครับผมเดินดีเอามากๆ7 ปีหลุด1ครั้งนะครับผมอันนี้มาแจกแม่สูตรให้นะครับ คิดเองคำนวณเองนะครับไม่เคยไปลอกสูตรใครมานะครับผม คิดเองคำนวณเอง ทีนี้เรามาดูแต้มดับรวม3ตัวบนของงวดที่ผ่านมานะครับผม เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้ดับ ไว้อยู่ที่แต้ม5นะครับ แต้ม5ปรากฏว่า3ตัวบนออก308ก็แต้ม1นะครับได้แต้ม1 5แต้มนี้ดับผ่านนะครับผม สเต็ปวิธีคิดคำนวณของสูตรนี้ก็110หน่วยบวกกันนะครับพักเลขไว้นะครับแล้วก็บวกรวม บวกร้อยพวงมาลัยนะครับก็พักเลขไว้แล้วก็เอา ผลลัพธ์ของทั้งสองสูตรนั้นนะครับมาบวกรวมแต้มกัน0บวก5ก็จะได้5นะครับผม0บวก5ก็จะได้5อันนี้ประจำงวดวันที่17เดือน2 2565นะครับสูตรเดียวกันนะครับให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม2นะครับแต้ม2 3บวก0ได้0 3บวก8ได้11ก็คือ1นะครับผม บวกร้อยพวงมาลัยกันนะครับก็3บวก0ได้3 8 0บวก8ได้8 3บวก8ได้1ก็เอา1ทั้ง2สูตรนี้นะครับมาบวกรวมแต้มกันอีกทีก็เท่ากับ2นะครับประจำงวดวันที่17เดือน2 2565สูตรนี้จะเดินต่อได้อีกหรือไม่ก็ วันที่17เดือน2 2565เราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็คืออันนี้เลยนะครับ ดับแต้มรวม3ตัวบน2นะครับ2ถ้าใครจับไม่เป็นก็ ประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ สูตรนี้เลยนะครับดับแต้ม2นะครับ ก็คืออันนี้เลย แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ถ้าใครไม่รู้ เลขแต้มก็อย่างนี้เลยนะครับ1บวก9ได้0 0บวก2ได้2นะครับ1บวก9ได้0โอ้อันนี้ผิดนะครับผมอันนี้ผิดนะครับ อันนี้ผิดนะครับผมไม่ใช่นะครับอันนี้มันแต้ม3ไม่ใช่นะครับผม ก็ให้ฟังเสียงนะครับผมทำผิดนะครับหางนี้ ก็คือบวกอะไรแล้วได้2นะครับก็คือแต้มดับ ของสูตรนี้นะครับแต้มดับของสูตรนี้ อันนี้เพื่อนๆก็มองผ่านไปนะครับผมมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแต้ม2นะครับก็ให้มั่นใจนะครับว่ามันตรงกับสูตรนี้ด้วยนะครับคนละสูตรกันนะครับผม อันนี้แม่สูตรนะครับหลักการวิธีคิดคำนวณนะครับได้2เหมือนกันนะครับ ได้2เหมือนกันกับสูตรนี้เลย สูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีที่สุดนะครับ97งวดนะครับยังไม่หลุดนะครับประจำงวดวันที่17เดือน2 2565ก็ให้ดับไว้อยู่แต้ม2เหมือนกันนะครับผม อันนี้ชนแล้วไม่หนีสำหรับคลิปที่ผ่านมาก็ลงให้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาก็ดูในคลิปนี้เลยนะครับผม ก็ให้ไว้อยู่ที่479นะครับ479ก็มี4ติดอีกแล้วนะครับมี4ติดอีกแล้ว ก็ไม่ทราบได้นะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกหรือไม่แต่มี4ติดนะครับมี4ติด ก็น่าจะ เดินต่อนะครับคิดว่าน่าจะเดินต่อได้อีกสักงวดนะครับสำหรับสูตรนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ